สำหรับของขวัญนะคะ ช่วงนี้ต้องงดโสภาค่ะ ต้องงดโสภาก่อน เพราะว่าเหนื่อยไม่ไหว
เราจัดเต็มมาแล้วไง
เราจัดเต็มมาแล้ว เราไปลองของเชียงใหม่กับขอนแก่นมาแล้ว อันนี้เรากลับกรุงเทพละ พี่ฟ้าเป็นคนจังหวัดอุทัยค่ะ ง่วงไหมดูเพลียๆง่วง เหมือนตอนนี้นอนเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะพอนะ ไม่รู้เป็นไร สะสมมั้ง ขอบคุณนะคะ มีใครมาคอนเสิร์ตเดี่ยวไหมวันที่6สิงหา From Mexico Hi Mexico
Hola.
Hola ดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะทุกคน ช่วงนี้แบบฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ คนเป็นภูมิแพ้มันทรมานมากช่วงนี้ ช่วงฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจ ไปครับ เจอกันนะคะ คอนเสิร์ตเดี่ยวพี่ฟ้าก็จะบอกว่า ก็ปังไม่ไหวอะ ดูจากโชว์แล้วที่อาจารย์ส่งมา โชว์แบบมันมาก สายย่อห้ามพลาด สายย่อสายแดนซ์ห้ามพลาดเด็ดขาด คอนเสิร์ตวันที่6เดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้วนะคะ อย่าลืมนะวันนี้ใครว่างนะคะ มาหาพี่ฟ้าได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ฟลอร์ 1 โซน B นะคะ เวลา 4:30 น.อยากให้มาดูโชว์ แล้วก็มีดารามาเยอะแยะมากมายไก่กองนะคะ มาเจอกันนะคะ มาให้กำลังใจกันเยอะๆ